บนยอดเขาสูงกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ที่นี่คือเทือกเขาทันซาวะ ตั้งอยู่ห่างจากกรุงโตเกียวเพียง ห้าสิบ กิโลเมตร นาข้าวและพื้นที่เพาะปลูกแผ่ขยายไปทั่วเนินเขา จากเชิงเขาซึ่งเป็นฉากหลังของตำนานวันนี้ ในฤดูใบไม้ผลิ ดอกไม้ที่นี่บานเรียงต่อกันบนเนินเขา รอบๆเป็นพื้นที่เพาะปลูกที่อุดมสมบูรณ์ และได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี ผึ้งชอบสถานที่ที่เต็มไปด้วยดอกไม้ ผึ้งฝูงใหญ่กำลังบินมา มันมีหลายพันตัว ถึงช่วงเวลานี้ของปีในญี่ปุ่นเป็นเวลาสำหรับผึ้งที่จะสร้างรังของพวกมัน ผึ้งฝูงนี้เป็นครอบครัวผึ้งสายพันธุ์ญี่ปุ่นที่ประกอบด้วยผึ้งนางพญาและผึ้งงานหลายพันตัว ผึ้งกำลังเคลื่อนที่อีกครั้ง พวกมันเข้าไปในโพรงขนาดใหญ่ที่ปลายของต้นไม้ใหญ่ นี่จะเป็นเวลาสร้างรวงผึ้งใหม่ ผึ้งสายพันธุ์ญี่ปุ่นจะย้ายครอบครัวในฤดูใบไม้ผลิ ผึ้งจะทำรังของพวกมันในโพรงต้นไม้แทนที่จะเป็นชายคาบ้าน เข้าไปดูข้างในโพรงกัน มันค่อนข้างลึก พวกมันอยู่ระหว่างการสร้างรวงผึ้ง สีขาวที่ห้อยลงมาจากเพดานนั้นคือรวงผึ้งที่สร้างโดยผึ้งงาน ด้วยไขผึ้งที่ผลิตจากท่อไขผึ้งที่อยู่ในท้องของพวกมัน พวกมันทำให้รวงผึ้งบางด้วยการกัดขี้ผึ้ง เมื่อสมาชิกในครอบครัวทำงานร่วมกัน รวงผึ้งใหม่จะถูกสร้างขึ้นในเวลาอีกไม่นาน รวงผึ้งของผึ้งสายพันธุ์ญี่ปุ่นจะมีลักษณะแตกต่างจากรวงผึ้งที่ห้อยลงมาจากชายคาบ้าน ในรวงผึ้งจะประกอบไปด้วยช่องเล็กๆรูปหกเหลี่ยมถูกเรียงรายอย่างแน่นหนา รวงผึ้งสูงสุดประมาณสิบรวงจะถูกสร้างอยู่บนเพดานโพรงของต้นไม้ ทั้งสองด้านของรวงผึ้งจะมีช่องเล็กๆรูปหกเหลี่ยมรวมตัวกันมากกว่า สามหมื่น ช่องในช่องเหล่านี้มีไว้เลี้ยงตัวอ่อนและเก็บน้ำผึ้ง ผึ้งตัวหนึ่งเคลื่อนไหวผิดปกติ มันเขย่าส่วนท้ายของมันเหมือนกำลังเต้นรำอะไรบางอย่าง ผึ้งตัวนี้กำลังบอกเพื่อนๆถึงที่ตั้งของดอกไม้ ความยาวของเสียงที่มันทำขึ้นจากการเขย่าส่วนท้ายจะบอกระยะห่างทิศทางและจุดที่อยู่ของดอกไม้ ในแต่ละครั้งมันแสดงทิศทางเดียวกันสำหรับความยาวเดียวกัน ผึ้งส่วนที่เหลือก็คอยติดตามอยู่รอบๆผึ้งเต้นเพื่อรับข้อมูล จากนั้นพวกมันจะบินต่อไปยังดอกไม้เป้าหมาย ตอนนี้ครอบครัวผึ้งเริ่มผลิตน้ำผึ้ง ผึ้งงานจะทุ่มเทในการเก็บน้ำหวานจากเกสรของดอกไม้ พวกมันเก็บน้ำผึ้งไว้ในรวงผึ้งเพื่อเป็นอาหารหลักของพวกมัน น้ำผึ้งเป็นยาบำรุงกำลังที่มีประสิทธิภาพ ผึ้งสามารถบินได้นานกว่าพันกิโลเมตรจากการกินน้ำผึ้งเพียงหนึ่งกรัม น้ำผึ้งจึงเป็นแหล่งพลังงานที่ดีที่สุดสำหรับครอบครัวผึ้ง อย่างไรก็ตาม การผลิตน้ำผึ้งต้องใช้เวลาและความพยายาม แรงงานที่เหนื่อยยากที่สุดคือพวกผึ้งเก็บน้ำหวาน พวกมันต้องบินและหยุดที่ดอกไม้ห้าหมื่นดอกเพื่อให้ได้น้ำผึ้งเพียงหนึ่งช้อน ฤดูใบไม้ผลิกำลังจะหมดลง ตราบเท่าที่ดอกไม้ยังบาน ผึ้งก็ยังคงตอมมัน วันแล้ววันเล่า มีหลายสิ่งที่อันตรายอยู่ในทุ่งดอกไม้อันสวยงาม ผึ้งงานหลายตัวสูญเสียชีวิตในช่วงการเก็บน้ำหวาน สมาชิกในครอบครัวผึ้งต้องเสี่ยงชีวิตของพวกมันทุกวันเพื่อผลิตน้ำผึ้ง ฤดูร้อนได้มาถึงเนินเขาบนเทือกเขาทันซาวะแล้ว นี่คือรังของครอบครัวผึ้งที่เราเฝ้าดูในช่วงฤดูใบไม้ผลิ เราสามารถเห็นผึ้งที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวอื่นๆ นั่นคือผึ้งราชินี มันมีอายุขัยที่ยาวนานกว่าผึ้งงาน ผึ้งนางพญาสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานถึง สามหรือสี่ ปี หน้าที่หลักของมันคือการวางไข่และขยายครอบครัว มันวางไข่ในแต่ละเซลล์ที่ใช้เฉพาะสำหรับการเลี้ยงตัวอ่อน ผึ้งงานทำงานหนักขึ้นเพื่อเลี้ยงตัวอ่อน คุณเห็นบางสิ่งขนาดใหญ่ที่ห้อยลงมาจากขาของมันไหม นั่นคือเกสรดอกไม้ ซึ่งมีโปรตีนจำนวนเหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของตัวอ่อน น้ำผึ้งเปรียบเสมือนข้าวของพวกมัน เกสรก็เปรียบเสมือนเนื้อสัตว์และปลา ตัวอ่อนจะได้รับอาหารสมบูรณ์หรือไม่ ขึ้นอยู่กับน้ำผึ้งและละอองเกสรดอกไม้ ประมาณหนึ่งสัปดาห์หลังจากการฟักตัว ตัวอ่อนจะกลายเป็นดักแด้ ประมาณสิบวันหลังจากนั้น ผึ้งตัวใหม่จะโผล่ออกมา จากฤดูใบไม้ผลิถึงฤดูร้อน ผึ้งในรังจะเพิ่มจำนวนขึ้นมากกว่า หนึ่งหมื่น ตัว ดอกไม้อันอุดมสมบูรณ์ สนับสนุนครอบครัวผึ้งขนาดใหญ่ วันหนึ่งในช่วงฤดูร้อน เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นกับรังผึ้ง แตนที่ใหญ่ที่สุดในโลก แตนยักษ์สายพันธุ์ญี่ปุ่นได้มาที่รัง มันโจมตีผึ้งอย่างเหี้ยมโหดด้วยขากรรไกรที่ทรงพลัง เมื่อแตนเข้ามาใกล้ ผึ้งงานจะเริ่มทำหน้าที่แปลกไป มันจะกระพือปีกของพวกมันอย่างพร้อมเพรียง พวกมันพยายามที่จะข่มขู่ศัตรูของพวกมัน เสียงเริ่มดังขึ้น ปล่อยกลิ่นเหม็นอีกครั้ง ผึ้งน้ำหวานกระโดดไปบนตัวแตน พวกมันเข้าไปรุมอยู่รอบๆตัวแตนพร้อมๆกันในทันที ผึ้งกว่าร้อยตัวปกคลุมอยู่บนตัวแตน เรื่องน่าอัศจรรย์เกิดขึ้นในระหว่างการรุมล้อมนี้ มาดูกันด้วยภาพเทอร์โมกราฟิก จากจุดสีแดงบนทรวงอกของพวกมัน เราจะเห็นว่าอุณหภูมิของร่างกายของผึ้งจะสูงขึ้นเมื่อแตนปรากฏตัวขึ้น อุณหภูมิของฝูงผึ้งเพิ่มสูงขึ้นถึง สี่สิบแปด องศาเซลเซียส เจ้าแตนยักษ์จะตาย เพราะไม่สามารถทนความร้อนสูงได้ แต่ผึ้งสามารถทนต่ออุณหภูมิได้สูงถึง ห้าสิบ องศา ความสามารถในการทนต่ออุณหภูมิ ช่วยให้พวกมันมีพลังมากขึ้น หรือทำให้ศัตรูของมันได้รับความร้อนมากเกินไปได้ ความร้อนของผึ้งสายพันธุ์ญี่ปุ่นเป็นกลยุทธ์การต่อสู้ที่มีประสิทธิภาพ แตนยักษ์สายพันธุ์ญี่ปุ่นจะถูกห่อหุ้มด้วยเปลือกที่แข็ง เช่นเดียวกับเปลือกหอย เหล็กในของผึ้งสั้นเกินไป จึงไม่ส่งผลอะไรกับตัวแตน นั่นคือเหตุผลที่พวกมันเลือกใช้น้ำผึ้ง ฤดูหนาวมาเยือนเทือกเขาทันซาวะอีกครั้ง มันหนาวถึงสององศา พืชและต้นไม้ผลัดใบ ทำให้ไม่มีดอกไม้ที่ผลิตน้ำหวาน เราจึงไม่ได้ยินเสียงการบินฉวัดเฉวียนของพวกผึ้งเลย นี่คือรังผึ้งของครอบครัวผึ้งที่เราได้ตามสังเกตมาตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิ ผึ้งจำนวนมากเกาะกันอยู่ในรัง พวกมันปลอดภัยแม้ในฤดูหนาว จริงๆแล้ว น้ำผึ้งช่วยพวกมันให้มีชีวิตอยู่ได้ในช่วงเวลานี้ด้วยเช่นกัน การใช้น้ำผึ้งที่เก็บรักษาไว้ผลิตความร้อน ดังนั้นที่ตรงกลางของรัง อุณหภูมิจะถูกรักษาอยู่ที่ประมาณ สามสิบ องศา ขอบคุณความอบอุ่นนี้ที่ช่วยทำให้ครอบครัวผึ้งสามารถอยู่รอดได้ในช่วงฤดูหนาว น้ำผึ้งเป็นสิ่งน่าอัศจรรย์ มันช่วยให้อยู่ได้อย่างสบายใจในช่วงฤดูหนาว อย่างไรก็ตามในฤดูหนาวนี้ อากาศหนาวจะเย็นเป็นพิเศษ และยังต่ำกว่าศูนย์องศา ครอบครัวผึ้งที่ไม่สามารถเก็บน้ำผึ้งไว้ได้มากพอจะตายทั้งหมด ปลายเดือนกุมภาพันธ์ แสงแดดเข้ามาสร้างความอบอุ่นไปทั่วทุกพื้นที่ และอบอุ่นขึ้นทีละน้อยในแต่ละวัน ดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิ เช่นดอกทับทิมและดอกคาเมเลียเริ่มบาน นี่คือรังของครอบครัวผึ้งของเรา พวกมันอยู่นั่น พวกมันรอดตายจากฤดูหนาว ผึ้งงานได้ออกไปเก็บน้ำหวานเป็นครั้งแรกในปีนี้ น้ำผึ้งที่เก็บรวบรวมได้โดยสมาชิกทั้งครอบครัวได้ช่วยชีวิตพวกมันไว้ให้พ้นจากความหนาวเย็นและความตายในฤดูหนาว ปีใหม่ของผึ้งและดอกไม้เพิ่งเริ่มต้นขึ้น ด้วยการอาศัยดอกไม้ ผึ้งจึงอาศัยอยู่บนเทือกเขาของประเทศญี่ปุ่น บินจากดอกไม้ดอกหนึ่งไปอีกดอกหนึ่ง ผึ้งงานเก็บน้ำหวานอีกครั้ง อาศัยน้ำผึ้งที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และความร่วมมือกันของสมาชิกในครอบครัว พวกมันจึงเอาชนะการทดสอบได้ในทุกครั้ง พฤติกรรมของพวกมันทำให้มนุษย์ได้เรียนรู้ นี่คือตำนานบทใหม่ของผึ้งที่อาศัยอยู่ได้ด้วยพลังงานจากน้ำผึ้ง พลังอันไร้ขีดจำกัดที่ซ่อนอยู่ในน้ำผึ้งช่วยหล่อเลี้ยงและรักษาชีวิตที่มีขนาดเล็กแต่ทรงพลังเหล่านี้